สวัสดีครับพบกับเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับวันนี้เสือนำมีดหลากหลายนะครับหลากหลายเหล็กนะครับหลากหลายมีดนะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะของการใช้งานนะครับเล่มที่1นะครับเป็นมีดดาบนะครับผมออกแบบมาสำหรับการฟันโดยเฉพาะเลยนะครับยาวอยู่ที่16นิ้ว6หุนกว้าง 1.4 โคน5มิลนะครับไล่ปลายบางน้ำหนักอยู่ที่500กรัมครับราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับตัวนี้เป็นเหล็กนะครับคอยสปริงรถไฟนะครับเป็นเหล็กที่หายากนะครับผม มีดก็เหลือน้อยมากเลยนะครับ ออกแบบมาสำหรับการฟันนะครับด้าม9นิ้วเข้าได้ e Foxy ครับ สวบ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 คมจัดมากเลยนะครับ ฟอไลฟอสวนได้เลยนะครับ เล่มที่2นะครับเป็นสปาร์ตันครับเป็นมีดที่ยาวมากเลยนะครับยาวถึง18นิ้วนะครับ18นิ้ว7หุนนะครับผมเกือบ19เลยนะครับผม กว้าง 1.6 นะครับโคน5มิลน้ำหนักอยู่ที่550กรัมครับด้าม9นิ้วครับออกแบบมาสำหรับการฟันเหมือนกันครับฟันยาวเลยนะครับผม มีดมีน้ำหนักนะครับผม สวบสวบ สวบสวบนะครับออกแบบมาสำหรับการฟันโดยเฉพาะเลยนะครับ ฟันสองมือได้ครับ ฟันมือเดียวได้ครับ เล่มที่3นะครับเป็นมีดลาบครับ เหล็กสปริงรถยนต์นะครับสปาร์ตันเป็นเหล็กรางรถไฟนะครับผม เล่มที่3มีดลาบเหล็กสปริงรถยนต์ราคาเพียงเล่มละ500บาทนะครับยาว10นิ้ว4หุนกว้าง 1.4 นะครับสัน5มิลน้ำหนัก300กรัมครับออกแบบมาสำหรับการลาบโดยเฉพาะเลยนะครับ ลาบซอยสับขยับข้อมือได้หมดเลยนะครับผม สวบสวบสวบ เล่มที่5ครับเป็นมีดบ้องนะครับผมยาวอยู่ที่11นิ้ว4หุนกว้าง 2.5 โคน8มิลไล่ปลายบางน้ำหนัก700กรัมครับท้ายด้ามก็จะมีนะต่อท้ายด้ามให้ด้วยนะครับผม นะครับออกแบบมาสำหรับการฟันโดยเฉพาะเลยนะครับ สุดคลาสสิกนะครับมีดของพรานป่านะครับผม ราคาอยู่ที่ 1,000 บาทครับ เล่มที่5เป็นมีดสับนะครับ ทรงนะครับบางตอนะครับปลายแหลมนะครับปลายเชิดนะครับ กว้างอยู่ที่8นิ้ว2หุนกว้าง 2.3 โคน8มิลน้ำหนักอยู่ที่500กรัมครับ500กรัมนี่คือสับหมูได้สบายเลยนะครับแม่บ้านผู้หญิงนี่ใช้ได้เลยนะครับ สับหมูสับเนื้อนะครับผมออกแบบมาสำหรับการสับ เล่มที่6ครับเป็นมีดเหน็บนะครับทรงเหนือนะครับผมทรงนี้เป็นทรงที่พานชอบมากเลยนะครับยาวอยู่ที่12นิ้วนะครับกว้าง 2.3 โคน7มิลนะครับน้ำหนัก600กรัมนะครับมีดจะออกเร็วหน่อยนะครับผม ความคมครับ คมจัดเลยนะครับ600กรัมนะครับผมราคาอยู่ที่950บาทครับ เล่มที่7นะครับเป็นมีดออกทางภาคใต้หน่อยนะครับยาวอยู่ที่11นิ้ว4หุนกว้าง 2.1 สัน7มิลน้ำหนัก600กรัม นะครับผม ด้ามอยู่ที่9นิ้วนะครับมีดปักใต้จะออกมาสำหรับการฟันโดยเฉพาะเลยนะครับปลาลังนะครับผม เหล็กรางรถไฟนะครับผมเหล็กรางรถไฟเนาะ คลิปช่วงหลังก็จะเป็นเหล็กรางรถไฟนะครับราคา850บาทครับ เล่มที่8ยาวอยู่ที่11นิ้ว4หุนกว้าง 2.2 โคน 7.5 น้ำหนัก600กรัมราคา950บาทครับ อันนี้เป็นมีดพานนะครับเหน็บพานเหนือเลยนะครับผมลักษณะแบบนี้นะครับ950บาทแถมฝัก PVC ทุกเล่มนะครับเป็นเหล็กรางเนาะ เล่มที่9ยาวอยู่เป็นกุลาขานะครับ เป็นมีดฟันนะครับผมยาวอยู่ที่11นิ้ว7หุนนะครับอีก1หุนก็12แล้วนะครับกว้าง 2.4 โคน9มิลนะครับ น้ำหนักอยู่ที่650กรัมครับ กูราคานี่เป็นมีดฟันเฉาะเลยนะครับผม ออกแบบมาฟันเฉาะแบบนี้เลยนะครับ ฟันอย่างเดียวนะครับผมไม่กินหน้าเขียงครับ ราคา 1,000 บาทนะครับ เล่มที่10นะครับเป็นมีดคอม้านะครับส่วนมากจะเป็นชาวใต้นะครับต่อด้ามยาวนะครับผม แล้วก็ฟันกิ่งไม้นะครับใบหญ้านะครับ ยาวอยู่ที่9นิ้วกว้าง 2.4 สัน 6 มิลน้ำหนัก400กรัมราคา750บาทครับ นะครับมีดคอม้าครับผม สนใจโทรกันเลยนะครับผม เล่มที่ 1 ดาบนะครับ เป็นเหล็กสปริงรถไฟ เล่มที่ 2 สปาร์ตันเป็นเหล็กราง เล่มที่ 3 นะครับ มีดลาบนะครับผมเป็นเหล็กสปริงรถยนต์นอกนั้นเป็นเหล็กรางรถไฟทั้งหมดเลยนะครับ ก็วันนี้ครับสนใจโทรหรือแอดไลน์ 089 756 0208 นะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ